อันนี้ของเราก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ โรงพยาบาลเมื่อก่อนเนี่ยจะมีร้านอาหารร้านขายของเยอะแยะตรงนี้ค่ะทีนี้เขาคงไล่ไปเนาะแต่เขาก็ขายกันมานานหลายสิบปีมากเลยนะเพราะเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เราทำงานจนออกงานมาแล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนี้ก็ต้อง สิบห้าปีแล้วค่ะ อันนี้เขาเพิ่งมารื้อนะ รื้อไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รื้อไปแล้วนะ นี่ค่ะ ให้ดูนะ เนี่ยให้ดูว่า รถชนจากตรงนู้นนะ แล้วกระเด็นตกมาตรงข้างล่างนี้ได้ระยะทางมันไกลมากนะ ตกมาตรงนู้นแล้วมาตอนนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคริสเตียนนะคะนี่เขาเขาเลิกขายไปแล้วเพราะว่าเขาถูก ถูกไล่กันหมดเลยนะเขาน่าจะเจ้าของที่น่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะ เพราะน่าจะเป็นที่มีเจ้าของอะค่ะ นะคะ ก็เดินทางเดินไปหาหมอนะ เราไม่อยากเดินเร็วนะเพราะว่า ถ้าเดินเร็วแล้วความดันขึ้นสูงไง แล้ววันนี้ความดันสูงวัดมาเพราะนอนน้อยนะ แล้วมันเหมือนจะถ่ายแล้วมันไม่ถ่ายไงมันไม่ไม่อึอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อึเนี่ยความดันจะสูงนะ ยิ่งไม่อึนานมากหลายวันนี่นะโอ้โหมันสูงมากเลยอะค่ะ แล้วก็ฉี่อีกอย่าง สำคัญเลยเวลาจะไปวัดความดันนี่เราต้อง ปัสสาวะเดี๋ยวก่อนนะอึถ่ายให้ดีก่อนแหละแล้วความดันจะดี อันนี้มันนอนน้อยด้วยไง เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อกับข้าวให้หมาไปซื้อของให้หมาแล้วกลับมาก็ ช่วงเย็นแล้วไงแล้วฝ่าจะทำให้เขาเสร็จเนาะ ก็เลยฝ่าจะทำแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนนะพอเราไปซื้อมาเราก็ต้องมาแบ่งสรรปันส่วนทำเตรียมเอาไว้ แช่ตู้เย็นไว้นะถุงถุงเป็นถุงถุงอะถุงละวัน แล้วมันก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าวันก่อนนั้น ซ่อมทางเดินไงแล้วทีนี้โอ้มันปวดขาปวดเนื้อปวดตัวหมดเลยค่ะเพราะว่ากระดูกไม่ดีนะ กระดูกไม่ดีนี่ทำงานหนักยกของหนักไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา <laughs> เจาะเลือดก่อนเจาะเลือดก่อนนี่ นี่เจ้านี้ติดใจมากเลยขายกันมานานแล้วโอ้โหนี่สุดยอดไม่มีใครทำเลยนะเนี่ยนี่นี่เผือกอย่างเงี้ยมีเจ้านี้ ทำคนเดียวเนี่ยในโลกเนี้ยนะที่จะหากินได้ตอนนั้นน่ะหายไปไม่บอกก็นึกว่าจะไม่ได้เจอกันเสียแล้วนี่ค่ะกล้วยทอดกล้วยทอดนี่ค่ะเดี๋ยวมานะไปเจาะเลือดก่อน เพราะวันนี้มาแต่เช้าได้ นี่ค่ะนี่ใบเตยเก่งเก่งมากค่ะคนเดียวไม่รู้ทำได้ไงเนี่ยโอ้ยขายมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่มารักษาโรงพยาบาลนี้ฮะ สามสิบปีเนี่ยสุดยอดเลยค่ะกดไลค์ให้เลยทำอร่อยมากค่ะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะกินมาแล้วต้องนึกถึงแต่เจ้านี้ค่ะเนี่ยโดยเฉพาะเผือกทอดเพราะเป็นคนชอบกินเผือกทอดนะคะ เนี่ย <laughs> นี่ดูร้านค้า ตอนนั้นตอนนั้นที่ แกเคยขายตรงหัวมุมนั้นไงประจำ เนี่ยหัวมุมเนี่ยถ้าใครมาต้องเจอนะ แล้วทีนี้เอ๊ะเขาไล่เขาไล่อย่างเงี้ยแกก็พลอยต้องไปกับเขาด้วยนะ ทำไปทำมา ทำไปทำมาเอ๊ะหาไม่เจอแกแกก็คงแบบว่ายังแข็งแรงอยู่นะ ก็เลยหาที่ขายก็ไปได้ขายตรงนั้นขอให้ขายตรงนั้นแต่ก็ลำบากหน่อยก็ต้องเก็บต้องอะไรนะ เนี่ยไงตรงที่เก่าแกนะ เออเดี๋ยวจะได้บันทึกไว้ว่า กล้วยทอดเผือกทอดชอบกินเผือกแกมากแกจะหั่นบางๆค่ะแล้วมันจะกรอบทั้งๆที่ตัวเองฟันไม่ดีนะนี่ไงเมื่อก่อนแกจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ ตรงหัวมุมตรงนี้เลยประจำเลยค่ะ ประจำเลยค่ะนี่ ทางเข้าโรงพยาบาลแพทย์เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมมากเลยนะตรงนี้จะท่วมประจำนี่เขาเพิ่งมาทำถนนนะคะสูงอะก็สูงเยอะค่ะสูงเกือบเมตรนะสูงขึ้นเพราะเมื่อก่อนไม่ค่อยอยากมาประกันสังคมที่แพทย์รังสิตอะค่ะเพราะว่า น้ำมันจะท่วมเนาะ น้ำมันไม่ระบายนี่ค่ะบันทึกไว้นะคะบันทึกเรื่องที่ ที่เราประทับใจเรื่องร้านกล้วยทอดค่ะ ประทับใจเรื่องร้านกล้วยทอดที่เขาเคยอยู่ตรงนี้มาหลายสิบปีบอกสามสิบปีแล้วค่ะอันนี้มันก็เขารื้อหมดนะ แกก็เลยต้องย้ายที่อยู่ แล้วเสร็จแล้วแกมาขายวันนี้พี่โกศลขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจ <laughs> มาโรงพยาบาลค่ะ มาโรงพยาบาลนี่บันทึกอีกแล้วเรื่องราวร้าน กล้วยทอดเผือกทอดที่เราประทับใจนะคะ นี่ค่ะแกเคย